สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดต่างชาติฮือฮาเหล่านางฟ้าเกณฑ์ทหารสวยละมุนนึกว่าประกวดนางงามเมื่อเร็วๆนี้หลายเว็บไซต์และเว็บบอร์ดในไต้หวันได้พูดถึงนางฟ้าเกณฑ์ทหารของไทยโดยได้รวบรวมสาวประเภทสองในรอบการเกณฑ์ทหารของปีต่างๆความสวยของพวกเธอทำชาวเน็ตไต้หวันตะลึงเอ่ยชมว่าการเกณฑ์ทหารของไทยไม่ทำให้ผิดหวังบางคนถึงขั้นกล่าวว่านี่ไม่ใช่การเกณฑ์ทหารแต่เป็นการประกวดนางงามเสียมากกว่าการเกณฑ์ทหารครั้งนี้จะทำให้เกิดการจลาจลคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสวยกว่าผู้หญิงจริงๆคอมเมนต์ถัดมาบอกว่านี่คือฉากของการประกวดนางงามครั้งยิ่งใหญ่คอมเมนต์ถัดมาบอกว่ามันยากที่จะเชื่อว่าพวกเธอเป็นผู้ชายถ้าไม่มีใบรับรองมายืนยันจากความคิดเห็นของชาวเน็ตไต้หวันดูเหมือนว่าสาวสวยที่ครองใจชาวเน็ตไต้หวันมากที่สุดจะเป็นโยชิรินรดาเจ้าของตำแหน่งมิสทิฟฟานี่ยูนิเวิร์ส สองพันสิบเจ็ด ที่สวยหวานละมุนมาแต่ไหนแต่ไรยืนข้างใครก็ไม่ตายสวยสมมงสุดๆขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ